สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผมหกล้อจันทบุรีนะฮะ ก็วันนี้พามาชม การทำโคกปลูกทุเรียน ep3 นะฮะ ก็เสร็จงานเรียบร้อยนะครับผม ก็มาชมกันนะครับผมว่าจะมี <laughs> ว่าจะแตกต่างจากที่เดิมแบบ ตอนเริ่มต้นยังไงนะฮะ นี่นะครับผม เดี๋ยวไปชมข้างล่างนะฮะพอดีขึ้นมาถ่ายข้างบนนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะฮะ ร้อนด้วย เนี่ยดู โอ้ยขาร้อนจีเลยดูนะ ครับผมเดี๋ยวไปชมข้างล่างต่อนะฮะ ครับผมก็มาชมกันต่อเลยนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับผมกว้าง ความอ่าความฟางก็ประมาณ โอ้โหดู <laughs> ดินจะร่วงใส่หัวเนี่ย ความฟางก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่สูงมาก นี่นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าทำหลายวันละฝนตกเปียก มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ดูรอบๆโอ้ แสง นี่ขึ้นไปถ่ายรูปข้างบน เนื้อที่ประมาณสิบห้าไร่นะ สิบห้าไร่ นี่นะครับผมก็ท่านได้ที่ จะปลูกทุเรียนนะฮะก็ดูคลิปผมได้นะครับผม ก็ฐานค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะฮะโคกทำกว้างแต่ว่าไม่สูงนะฮะ สูงเลยหัวเข่ามาหน่อยหนึ่ง ประมาณเจ็ดสิบเซนได้ เจ็ดสิบแปดสิบ แปลงนี้ปลูกห่างกันอ่า สิบคูณสิบนะฮะสิบเมตรนะครับผม ครับผม ก็เดี๋ยวเดินกลับละร้อน โอ้ยฝนก็จะตกอีกแล้ว มืดตึบเลย ไปดับเครื่องไปเข้ากัน ไปดับเครื่องเจ้า Next Gen กัน ฮึบ พร้อม เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างนะฮะ โอ้สะท้อน สะท้อนแสง ค่อยชัด วิ่งไปเลย ปัดพื้นด้วยนะฮะปัดพื้นให้มันสะอาดด้วยนะครับผมเวลา เอ่อเวลาเขาตัดหญ้าจะได้ไม่ ไปโดนหินไปโดนก้อนดินนะฮะ เวลาใช้รถไถตัด มันก็จะได้ตัดง่ายหน่อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้ ฝนมาเยอะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มา ชมรถขุดทำงานนะครับผมมาชมงานที่เราทำ เสร็จนะฮะ ก็เป็นงาน ทำโคกปลูกทุเรียนนะครับผมก็ท่านใดที่สนใจ การเรียนรู้การขุดสระการ ทำโคกหรือว่าทำไรนาสวนผสมอะไรก็ อยากให้ผมถ่ายคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ